ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่โชว์รูมของบ้านน็อคดาวน์ของ The Wild Furniture นะครับ เราเคยมารีวิวครั้งก่อนนั้นนี้แล้วนะครับ ซึ่งน่าจะหลายปีแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็เห็นมีตัวโชว์รูมจะมี 2 ฝั่งนะครับคือจุดนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งด้านซ้ายมือตรงนู้นเดี๋ยวก็จะได้ดูทั้งสองที่เลย หลังนี้ก็ได้ไปโชว์ที่งานบ้านและสวนที่ผ่านมาเมื่อประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน พอดี อันนี้ออฟฟิศเหรอ
ใช่
โอ้แต่ก่อนมานี่ตรงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณนี้เลยครับ ดูรีวิวของทางช่อง The Wild เองอ่ะ
ครับ
สวยอ่ะก็เลยอยากมาดูด้วยตาตัวเองพิกัดตรงนี้อยู่ที่ไหนนะ
นิคมพัฒนาครับ ถ้า search ก็ The Wild ใน Google Map เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยครับ
prontera v2 ที่อยากจะพาท่านผู้ชมไปดู โอเค หลังใหญ่ทั้งคู่เลยงั้นเดี๋ยวพี่ก็จะขออนุญาตชมตามสไตล์
ยินดีเลยครับ ยินดีเลยครับ
<laughs> ดึงตัวมาแป๊บเดียว <laughs> คืนครับ
ยินขอบคุณครับ
ก็เป็นเวนเดนแล้วก็เป็น
ตัวพัฒนาครับ
prontera โอเคครับ โอ้โห นี่มาครั้งนี้รู้สึกว่าดูอลังการขึ้น เพราะว่า บ้านไซส์ใหญ่มี1 2หลังนะครับ แล้วก็ส่วนบ้านอื่นๆก็เป็นดีไซน์ที่มัน modern นะท่านผู้ชม อันนี้ก็2ห้องนอนขนาดประมาณ 40 กว่าตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาเริ่มต้นดูในส่วนแรกเลยครับ นี่บริเวณหน้าบ้านครับท่านผู้ชม เป็นคอนเซปต์ตัวบ้านแนวโรมันนะครับ จะมีขนาดห้องนอนอยู่ 2 ห้องนอน ห้องน้ำ1ห้องน้ำนะครับ มีห้องนั่งเล่นเป็นห้องโถง แล้วก็มี ครัวประตูบ้านก็เลื่อนสไลด์ อันนี้ชอบที่สุดคือประตูบ้านนี่นะครับ เพราะว่าเป็น signature ที่มี The Wild เท่านั้นที่ทำอย่างนี้ออกมานะครับ แล้วก็หลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ ซีรีส์เนี่ยก็ บ้านที่เปิดปิดประตูกระจกได้นะครับ บางทีเราไม่อยู่บ้านอย่างเงี้ยเราก็ปิดประตูกระจกได้เลย หรือตอนอยู่บ้านก็เปิดออก มันทำให้ตัวบ้านปลอดภัยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูน่าอยู่นะครับ ช่องรับแสงเยอะนะครับ เหมือนพื้นปูนเลยครับ ดูแน่นมากห้องนั่งเล่นนะครับ ก็มีผู้ชมมีลูกค้ามาชมด้วยนะ แล้วก็จะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว
เนียนๆไปด้วยกัน
prontera v2 ครับ ก็จะทั้งหมด 42 ตารางเมตรครับ
ไปจัดโชว์ที่งานบ้านและสวนที่ผ่านมาเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ได้รับกระแสตอบรับจากลูกค้าเยอะนะครับ มาดูตัวอย่างบ้านกันเยอะมากนะครับ ตอนนี้ยังมีคนที่สนใจนะครับ มาดูเรื่อยๆ หลังคานี่ก็จะมีเป็นลักษณะของจั่วขึ้นไปด้านบน ช่วงอย่างนี้เลยทำให้ตัวบ้านมันสูงขึ้นนะครับ มีครัวนะครับเป็นสไตล์ ฝรั่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวขนาดเล็ก ก็เหมาะกับไซส์บ้านด้วยนะครับ ห้องนอนที่2ก่อนแล้วกันนะ ดูดีไซน์ห้องครับ ออกแบบ อย่างดีครับ ตู้เสื้อผ้านะครับข้างในแล้วก็มีโต๊ะทำงานด้วยนะครับ ขนาดของเตียงนอนครับ เราใส่เป็น6ฟุตก็ได้นะครับ ก็ยังมีพื้นที่ด้านข้างที่เราวางตู้ต่างๆ ได้เพิ่มเติมได้อยู่ ความสูงก็น่าจะประมาณ 3 เมตรขึ้น อันนี้จะเป็นด้านข้างตัวบ้าน เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อน ตู้เสื้อผ้าตรงนี้ก็ built-in หรือ ติดตั้งตรงนี้ก็ดู match ปลั๊กไฟก็มีดีไซน์ที่ดูแปลกตาดีนะครับ มันจะไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะครับ ก็เข้ามา เดี๋ยวดูพื้นที่บริเวณนี้ก่อน ยังมีพื้นที่เหลือไปด้านนู้น ซึ่งจะเป็นห้องครัว บริเวณครัวเป็นครัวฝรั่งนะครับ สไตล์ทันสมัย โต๊ะอันนี้ดูแข็งแรงมากนะครับ บ้านราคาประมาณ 900,000 นะครับ รวม furniture หรือเปล่า ต้องคุยสอบถามข้อมูลรายละเอียดดีๆนะครับ บางทีจะมีโปรโมชั่นให้ แถมนู่นนี่นั่นหรือว่าตามนี้เลยนะครับ ต่อไปไปดูห้องน้ำ เข้ามาก็รู้สึกว่าหรูหราครับ อันนั้นเป็นโซนอาบน้ำ ซิงค์ล้างมือล้างหน้า ก็จะมีดีไซน์ที่ยกลอยขึ้นมานะครับ กระจกไฟเปิดปิดโดยการสัมผัสเลย ต่อไปไปดูห้องนอน ห้องนอนใหญ่นะครับ ก็รับลมรับแสงได้เต็มที่ครับ ดูโปร่งโล่ง เตียงที่วางโชว์ตรงนี้คือ 5 ฟุตนะครับ เราวาง 6 ฟุตไปเลยได้เลยนะครับ แล้วก็พื้นที่เห็นไหมครับท่านผู้ชม ตรงท้ายเตียงนี่ยังมีพื้นที่ว่างๆ ไซส์ของห้องนี้คือ 3.5 คูณ 3 นะครับ จะไซส์ใหญ่กว่าห้องเมื่อสักครู่นี้ ก็ชื่อตัวบ้านคือ prontera v2 ขนาดตัวบ้านประมาณ 42 ตารางเมตรนะครับ ห้องนอนคือ 2 ห้องนอน ห้องน้ำ1ห้อง แล้วก็มีห้องโถงเป็นห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกตรงนี้ โดยมีพื้นที่ทำเป็นห้องครัวในตัวบ้านด้วย ที่เป็นครัวสไตล์ฝรั่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมไฮไลท์ในมุมต่างๆของตัวบ้านอีกทีหนึ่งไปชมกันเลยครับ